ครับ คลิปนี้นะครับอุณหภูมิจุดที่ 1 อยู่ที่ 313 จุดที่ 2 อยู่ที่ 254 จุดที่ 3 อยู่ที่ 57 จุดที่ 4 ที่ 67 นะครับ อุณหภูมิควันเกือบจะถึง 70 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจับกล้องไปที่สีของควัน อยู่ที่ปากปล่องที่เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ดูซิว่าจุดที่มันเกิดกระบวนการเผานั้นน่ะจุดเริ่มต้นของกระบวนการเผาสีของควันมันจะเปลี่ยนอย่างไรนะครับ สีตอนนี้สีควันตอนนี้เป็นสีขาว ขาวนวลนะครับ สีขาวนวล เดี๋ยวเราดูผมจะหยุดคลิปไว้เป็นระยะนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ในคลิปเดียวกัน แล้วก็มาเริ่มถ่ายต่อตอนที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปเป็น 68 69 อะไรเงี้ยนะครับ หยุดไว้เท่านี้ก่อนนิดนึงครับ อุณหภูมิตอนนี้ 67 กำลังจะเปลี่ยนไปเป็น 68 นะครับ แต่ผมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนิดๆนะครับ ก็คือมีควันมากขึ้นคือตอนก่อนที่ผมจะบอกว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนจาก 67 เป็น 68 เนี่ยควันทั้งหมดเนี่ยมันถูกดูดขึ้นไปบนปากปล่องข้างบนเลยนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตว่าควันเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มันมีควันบางส่วนที่ไหลออกมาจากปากไอ้ก้นปล่องนะครับ ก้นปล่องเห็นไหมครับไอ้ก้นกลวยอ่ะก้นกลวย ก้นกลวยเห็นไหมฮะก้นกลวยเห็นไหมค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ควันตัวเนี้ย แต่สีก็ยังเป็นขาวนวลอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยควันผมสังเกตเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นหน่อยนึงนะครับ อุณหภูมิยังอยู่ที่ 67 68 อยู่นะครับ กระพริบกระพริบ คือมันพยายามจะขึ้นไป 68 แต่มันก็ไม่ขึ้นอ่ะ สงสัยว่าตอนนี้น้ำกำลังถูกคายออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อุณหภูมิจุดที่ 1 ที่ 375 ครับ จุด 2 263 ครับ จุดที่ 3 58 ครับ 58 จุดอุณหภูมิควันตอนนี้ 67 กระพริบไปที่ 68 นะครับคำว่ากระพริบก็คือกำลังจะเปลี่ยนไปที่ 68 สียังเป็นสีขาวนวลอยู่นะครับปริมาณควันเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตเห็นปริมาณควันเพิ่มขึ้น แต่ตัวสีควันยังเป็นขาวนวลนะครับ ผมหยุดคลิปไว้ต่อ เดี๋ยวมาอัดต่อนะครับ ครับ ตอนนี้อุณหภูมิปากปล่องขึ้นมาเป็น 68 กระพริบ 69 นะครับ 68 กระพริบ 69 นะครับ สีควันยังเป็นสีขาวนวลอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าปริมาณควันก็อย่างที่บอกว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่ควันทั้งหมดที่ถูกดูดขึ้นไปเหลือเล็กน้อยเหลือเล็กน้อยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยออกมาจากก้นกรวยได้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ปริมาณควันนี้ก็เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนที่ 66 67 นะครับ พุ่งออกมาพุ่งออกมา ตอนนี้อุณหภูมิกระพริบ 70 แล้วนะครับ 70 แล้วกระพริบ 70 เรื่องสีควันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องสีควันยังไม่เปลี่ยน อุณหภูมิกระพริบ 70 นะครับ กระพริบ 70 แต่ปริมาณควันนี่โอ้โหโอ้ผมเริ่มสังเกตเห็นสีควันที่เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้มันเป็นโดนไฟเนาะโดนไฟนะมันเหมือนควันขาวขุ่นเลยครับขุ่นมองไม่ทะลุเลยนะครับ ควันขาวขุ่นออกมา แล้วปริมาณเยอะด้วยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยควันยังถูกดูดขึ้นไปเกือบหมดแต่ว่าตอนนี้มันดูดไม่ไหวแล้วโอ้โหควันนี่พวยพุ่งออกมาจากปากช่องข้างบนครับ นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเตาติดนะครับที่70ขึ้นไปที่71นะครับ70 71ปริมาณควันเพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจน โอ้โห นี่สุดยอดเลยถ้านั่งสังเกตก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆเลย ควันเนี่ยขุ่นมากขุ่นมากมองไม่ทะลุเลยนะครับมีถ้าไม่คิดมากก็คือมันมีอมเหลืองมองไม่เห็นชัดแต่ว่าสีมันไม่ใช่ขาวนวลแล้วตอนเนี้ยมันขาวขุ่นเหลืองไปเลยนะครับตอนเนี้ยนี่น่าจะเป็นควันบ้าที่เราเรียกว่าควันบ้าออกมาที่อุณหภูมิปากปล่องอยู่ที่72ครับตอนนี้อุณหภูมิจุดเอาถ่านอยู่ที่61อุณหภูมิข้างบนเนี่ย546กับ311.12นะครับนี่คือกระบวนการโหมเข้าไปเป็นขั้นตอนที่3นะครับหลังจากอบเนี่ยผมก็อัดเข้าไปอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรอให้ดับสนิทก่อนขั้นต่อไปคือขั้นกระบวนการเผาเดี๋ยวผมจะเอาไฟพวกนี้ออกให้หมดแล้วก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับตามที่อาจารย์กิติท่านแนะนำโอเคคลิปนี้เท่านี้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับโอ้โหดูควันเป็นบ้าเป็นหลังเลยครับเห็นไหมครับเยอะเป็นบ้าเป็นหลังเลยโอ้โหนี่แหละครับควันบ้าครับแต่ว่าเพื่อเนี่ยเราจะรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งให้น้ำมันหยดลงมานะครับเนี่ยแล้วเราก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้เอาเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับอย่าถือสาผมนะครับผมอยู่คนเดียวบ้าๆบอๆ